สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผม ก็ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนเนาะ นานๆก็ จะทำคลิปมาให้กับ เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะฮะว่า พุทธคุณพระเครื่องนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับเผื่อจะตรงกับ พระที่ท่านได้ใช้กันอยู่ว่าที่แขวนกันอยู่นั้นจึงได้มีความมั่นใจและเหมาะสมกับความต้องการของท่านหรือไม่นะฮะ ก็เราก็คลิปกันก่อนเราได้พูดถึง พระเครื่องและเครื่องรางไปหลายชนิดเลยนะครับตั้งแต่ตะกรุดนะฮะตะกรุด พูดตะกรุดอย่างเดียวเนาะ ก็เหตุที่เราต้องแขวนพระเครื่องหรือใช้เครื่องรางเนี่ยก็บอกไปเลยนะครับว่าวัตถุประสงค์ ความต้องการของคนบางคนเพื่อเอาไป เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะฮะ มีคนออกมาพิสูจน์หลายๆคนนะครับเอาพระไปยิงบ้าง หรือเอาเหล็กไหลไปยิงยิงทะลุหมดเลยแล้วก็ ให้คนพิจารณาว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นจริงหรือไม่นะครับ อันนี้ในทัศนคติของลุงหำเองเนี่ยก็จะบอกว่า อิทธิฤทธิ์หรืออิทธิคุณของเหล็กไหลหรือว่าพระเนี่ย มันอยู่ที่คนใช้ ไม่ได้อยู่ที่ว่าองค์ของเหล็กไหลนั้นๆหรือว่าพระองค์นั้นๆนะถ้าเกิดพระองค์นั้นไปอยู่กับคนอื่น ซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีนะฮะ คนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ย พระท่านอาจจะไม่คุ้มครองก็ได้ นะฮะ สำหรับคนดีๆมีคนมีศีลธรรมนะฮะ แล้วอยู่ พระอยู่กับคนคนนั้นแล้วคนนั้นหมั่นทำบุญสุนทานนะอันนี้พระก็ จะมีพุทธคุณนะคุ้มครองเราได้นะฮะ วันนี้ลุงหำก็จะมาโชว์เลยครับว่าจะมีพระอะไรที่ ให้ดูบ้าง องค์นี้เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี 15นะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดบางคลานเนี่ยนะฮะ ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของความคงกระพันชาตรีนะฮะ มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่มี บนหน้าข่าวหนังสือพิมพ์นะครับว่าใครมีรูปหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยแขวนอยู่ ทุกคนเลยไม่ว่าเป็นตำรวจทหารชาวบ้านธรรมดานะฮะ จะแคล้วคลาดและคงกระพันเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วพระองค์นี้นะฮะเขาทำมาเป็นเงินเป็นพระเหรียญขวัญถุงนะครับว่ามันจะมีความเมตตามหานิยมมากไหม เดี๋ยวลุงจะจับพลังให้ดูนะครับ การจับพลังของลุงนั้นก็คือได้จากสมาธิขั้น คณิกะสมาธินะฮะคณิกะสมาธิ เรียกว่าเป็นการจับพลังแบบจี้กง ดังนั้นนะเราไม่ควรลบหลู่นะพระเหล่านี้นะครับเราต้อง เรียกว่าต้อง ขอเข้ามาท่านก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธัสสมิงปาปะกะโตมยาคะมะทะเมกะตังโทสังสัพพะปะปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมัสสมิงปาปะกะโตมยาคะมะทะเมกะตัง โทสังสัพพะปะปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆัสสมิงปาปะกะโตมยาคะมะทะเมกะตังโทสัง สัพพะปะปังวินัสสันตุ ข้าพเจ้าลุงหำนะครับขอขมาแด่องค์พระรัตนตรัยและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าไม่ได้มีการลบหลู่ต่อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณใดๆเลยนะเพียงแต่ว่าอยากจะ ให้ชาวบ้านเขาได้รู้ได้เห็นว่า เหรียญนี้มีพุทธคุณเป็นอย่างไรบ้าง ครับ ดังนั้นต่อไปครับ ลุงหำจะภาวนาในใจนะครับเป็นภาวนาพุทโธธรรมดาเนี่ยนะฮะ อันนี้ออกมาแนวแขวคลาดนะฮะแขวคลาด คงกระพันนะไล่ออกนะฮะ ต่อไปนี้คือมีความเมตตามหานิยมนะฮะเป็นนางกวักนะเล็กเงินเล็กทองนะครับ แล้วก็นี้ก็มี พลัง <coughs> เทพเจ้านะหรือว่าเทวดาอยู่ อันนี้ผมลุงสัมผัสได้ว่านี่เป็น พลังจิตของหลวงพ่อเงินนะฮะ ก็สรุปได้ว่านะเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี 15เนี่ยฮะ นี้มีพุทธคุณในแนวเรียกว่ามีทั้งแคล้วคลาดนะฮะแคล้วคลาด คงกระพันด้วย แล้วมีเมตตามหานิยมสูงมากสูงมากแล้ว และประกอบด้วยนะ พลังจิตของหลวงพ่อเงินก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับเป็นพระที่ปลุกเสกถูกต้องและพิธีดีมากนะครับ เหรียญนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเกิดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นี้ราคาเป็นหลักหลายแสนแล้วนะครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับราคาก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันนะฮะ ค่าความนิยมนั้น ก็ว่ากันไปนะครับใครถ้าเกิดใครยังหาได้นะฮะก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับไว้ให้ลูกให้หลานได้นะฮะ ของเขาดีจริงๆนะฮะ ครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอาทีละองค์กันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจจะให้ลุงจับพลังอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยว ถ้าลุงมีโอกาสก็จะหาพระนั้นๆมาจับเพื่อคนให้ดูนะครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ